ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ยืนยันว่ามีความพร้อมและมีความยินดีอย่างยิ่งให้ FTI Expo สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จตามที่ทางผู้จัดงานได้ตั้งเป้าหมายไว้
อันนี้เป็นโอกาสดีนะครับ แล้วก็ต้องพูดว่าร้อยปีมีหน ไม่มาไม่ได้ การที่เราจะใช้เชียงใหม่ด้วย FTI Expo ในการเป็นการ restart ประเทศไทยกลับมาภายหลังจากที่เกิดโควิด สอง ปีกว่าเนี่ยผมว่าเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญ ขณะนี้ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย พร้อมกับ สี่สิบห้า กลุ่มอุตสาหกรรม เจ็ดสิบหก จังหวัดมีความพร้อมครับ แล้วก็เชียงใหม่ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพก็มีความพร้อม เราอยากเชิญชวนท่านครับ มาดูมาหาโอกาสในเรื่องนี้ หาธุรกิจใหม่ๆ หาแนวทางใหม่ๆ เพื่อที่ท่านจะได้รู้ว่าท่ามกลางกระแสของความท้าทายประเทศไทยยังมีทางออกและเราจะไปได้ดีครับ ขอเชิญชวนมาช่วยกันดูนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมาร่วมกันในการจุดประกายเพื่อสตาร์ทประเทศทางเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพ เพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองอันดับสองรองจากกรุงเทพ แล้วก็มีสถานที่ที่เพียงที่พร้อมในการที่จะจัดงานนี้นะครับ
ก็ได้จัดงานลานาเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบสอง ซึ่งถือว่าเป็นงานประจำปีที่เราได้เคยจัดกันมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว โดยนำเอาผลิตภัณฑ์และบริการที่มีคุณภาพของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนที่หนึ่งมาจัดแสดงควบคู่ไปพร้อมกันภายในงาน FTI Expo สองพันยี่สิบสอง เพื่อเป็นแรงหนุนเสริมให้งานมีความยิ่งใหญ่มากขึ้น รวมทั้งจะเป็นการเชื่อมโยงนำธุรกิจในระดับภูมิภาคไปสู่ระดับสากลในคราวเดียวกันด้วย